มามาบนันทมาอัปเดตกระหังใส่ผมใส่กันพา่งหน่ง่เด้อรูกันมาจะเป็นกระหงบ่ลองเอ็ดบึง่งออกในอปฝาฝาพ็อสายเป็นแม่เแปบบเป็นแม่เป,ป็ปตัวบิน โอเคโย,โปดดยคกปุ๋ยไต้องมากรางไไรามอย,ยู่นี่มิการพอไว้ใส่บทใส่ทราบฮะูเหือไม่มีทางหรือซักอ่างปลาใสตัวใหม่เรือกรสักตัวใหม่ไหไม่ใส่ ยิงกันแล้วก็ขอดประสัยหมดนี่เดี๋ยวเน่ยจะเป็อแบบว่าประมาณนี้โอ้ยใส่บทใส่พอดที่ทางสอง เตาเลยปูทสายเปิดทีปลูกสายเลยนะ นี่เวอรจะบนหาปะนี่เห็นออกมาเร็วมากะหนาเะยลงมาแล้วหนาเกินแล้วก็โคตรหนักเลยนหนาจริงๆบนหนาแตท้ก็ นีสุดยอดหรือคมหนัถ้าเอาไปใส่ต้องไ่โจมสวงใหญ่หนักเกินไหโคตรหนักเต่ใงญน,นก ตืบไปหนาโแบบทีหนาคือแต่ว่าจะทนดีใส่ขุกมไม่ใส่แบบทใส่หน่อยจัดทาางงมาตาังใส่รับดีผสมใส่ขส่มไม่เด้องานสมัยเต็มกันเริ่มเลตัดคลิป,ปออกไม้ใส่ แล้วรอต่าปิดเลยตัวนี้นะผมนักกิฟท่ว่าเลยไปเอ็ดพอไว้ใส่ต้นไม เอมเบักใหญ่อยนนู่ตนี้ใส่กุ่มไม้วิจัดทางนะ้าเบีนกันเด้อวัดเสดุจใหม่เรียนให้เบื่อไม้ห้างกระหังปลดใส่แม่บันบาน ฟากติดตามเด้อฟากกดไลค์กดแชร์ให้นะภาพเรียกผลงานต่อต่อไปมาใส่ตุ๊กไม้ขอบใจหลายมาติดตามฝากติดตามแม่จะได้ใส่ประมาณนี้ผู้ไปมีคติดตามเลยขมันพยรอยอัปเดตลงเรื่อยๆขอบใจร้ายๆอย่าลืมฝากติดตามเด้อ ล้วเฮาก็จะมาใส่กุ้งไม้นี่เกียวใส่กุ้งไม้จังพวกนี้ต้อมีกุ้เป็ดนึงที่จะเลือกมาใส่อให้อยอยอยใส่เฮลตน2ต้นอเเบงตลต้นประมาณนี้